สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะมารับทางด้านของไอเทมถาวรนะครับผมหรือไอเทมฟรีเป็น skin รถนะครับไม่ว่าจะเป็น ice wall หรืออะไรต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับกิจกรรม top up ใหม่นะครับผมบอกเลยโคตรดี ถ้าพูดถึง skin รถที่มี stack เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับรถส่วนมากไม่มี stack นะครับเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้นะครับผม <coughs> ไหนเนี่ยโอเคนี่เลยแม็กลาเรนนะครับผมกับมอเตอร์ไซค์ยกตัวอย่างมอเตอร์ไซค์สีแดงนะครับผมแล้วก็สีม่วงนะครับผมเยอะแยะมากมายเห็นปะ คือมันมี stack นะครับที่เหลือไม่มี stack รถที่มี stack ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับผม ก่อนจะไปดูว่ารถคันใหม่เป็นยังไงนะครับผมสำหรับคนที่หา ID ใหม่ๆเล่นนะครับผมขอแนะนำเว็บสุ่มเว็บนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับสุ่มท่าปักธงนะครับผมมี4แบบนะครับผมมีเช่ามีถาวรแล้วก็มีแบบ โอ้เยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราดูที่ท่าปักธงจะออกไหมเอาไปแอคซะหน่อยละกันนะครับผมตุ้มออกไม่ออกเผาหมด ยินดีด้วยท่านได้รับท่าปักธง เช่าก็โหโคตรเท่บอกเลยถึงมันเช่าหรือไม่เช่าไม่เกี่ยวนะครับผมก็คือบอกว่าเลยคือเราอ่ะบางทีระบบมันให้มาเราก็มีรหัสแล้วนะครับผมเอาไปเล่นได้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับคนที่ได้เหมือนพี่นะครับผมก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับผม ID จะอยู่ข้างล่างนะครับผมนี่ตรงประวัติเลยนะครับผมนี่ประวัติการสุ่มล่าสุดนะครับนี่ก็คือเป็น ID อยู่ข้างล่างเลย หรือมีปัญหาอะไรสามารถติดต่อเพจได้เลยนะครับผม ID ตรงนี้นะก็สามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันในเกมนะครับผมว่าได้จริงไหมครับผมนี่ เลยนะครับผม
Chegou a hora,
ID ก็แบบนี้เลยปักให้มีเสียงแบบนี้เลยนะครับผม
solta o som. Chegou a hora, solta o som.
ไอ้เป็นไงเป็นไงได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวปักอีกที
Chegou a hora, solta o som.
ไอ้ประมาณนี้เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับผมโอเค มาดูนะครับผมสำหรับคนที่ top up นะครับผมก็จะได้ของหมด3อย่างเลย1เพชรนะครับผมก็จะได้แม่ของตั๋วสุ่มปืน แล้วก็199เพชรจะได้ทางด้านของ Ice Wall นะครับผมเป็น Ice Wall ใหม่เลยนะครับผมแต่ไม่ได้เปลี่ยนโมเดล <coughs> ไม่ได้เปลี่ยนโมเดลเลยนะครับผมก็เป็นเนี่ย ice wall ประมาณนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเท่ๆแบบนี้เลยถือว่าโอเคเลยนะครับผมหรือจะเป็นเติมครบนะครับผมนี่เลย รับยกเซตนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของตัวนี้นะครับผมก็499นะครับจะได้ skin รถมอเตอร์ไซค์ใหม่เหมือนมอเตอร์คอร์สเลยเห็นปะสวยเลยนะครับผมบวก stack ด้วย ความเสียหายบวก1ลดความเสียหาย1นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรเดี๋ยวอธิบายให้ทีหลังละกันเดี๋ยวไปหาข้อมูลสักแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคป่ะประมาณนี้เลย499เพชรนะครับรับไปเลย skin มอเตอร์ไซค์สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมบวก stack ด้วย มี stack ด้วยนะครับผม ของที่มี stack นี่ถือว่าดีเลยนะครับผมอะไรที่พี่ว่าโอเคก็โอเคเลยนะครับผมโอเคชิวๆเลยนะครับผมบอกเลยดีเดี๋ยวเราไปรีวิวกันใน map ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ stack มันอันไหนดีสุดนะครับผม <coughs> สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับผมแบบหนึ่งแม็กลาเรนเห็นไหมพี่ใช้ตอนแรกใช้สีส้มแต่มาใช้สีฟ้าสีฟ้าโคตรโหด ความเสียบวกความเสียหาย1แล้วก็ สร้างอัตราความเร็วสูงสุด2นะครับโคตรเร็วแรงมาก แต่สู้ไอ้สีทองไม่ได้สีทองมันแรงมากนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมมาดูนะครับผม stack นะครับพี่ขอบอกว่าสีแดงดีสุดนะครับผมสำหรับพี่นะสีแดงโคตรแรง สีนี้ก็ดีนะครับผมก็คือ มันมีความเสียหายความเร็วสูงสุดเนี่ยคือเนี่ยมันแบบเพิ่มความเร็วนะครับผมกับมอเตอร์ไซค์ตัวนี้นะเป็นทางด้านของ เอฟเฟกต์ตัวเนี้ยสวยสวยสวยด้วยมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบมอเตอร์คอร์สสีแดงดีสุดนะของพี่นะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายนะครับเมื่อชนหรือเปล่า ชนศัตรูก็จะแรงขึ้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมและลดความเสียหายเมื่อโดนยิงรถจะไม่ค่อยพังอะไรประมาณนี้นะครับผม ชิวๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับผม ลองกันใน map เลยขี่เล่นๆเลยนะครับผมว่าจะมี bot เราจะชนให้สะเด็ดเลยนะครับผมอันนี้ได้มาจากกิจกรรมอะไรอะกิจกรรม อะไรนะที่เขา top up ปะเก็บขั้นปะ จะจำไม่ผิดนะครับผมก็ช่างมันโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเอา ไปลอง skin มอเตอร์ไซค์ใน map นะครับผมว่าวิ่งดีไหมนะครับผมขออนุญาตใส่เพลงมันๆนิดนึงแล้วกันเนาะ ส่วนเสียงมันก็เหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับผมโอเคไปลุยกันเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม skin มอเตอร์ไซค์ก็ประมาณนี้เลยนี่เหมือนมอเตอร์คอร์สเลยเห็นปะสวยปะ เท่ๆแบบนี้เลยดูเสียงมันก็เหมือนกันนะครับผมขออนุญาตใส่เพลงไปเลยนะครับผมโอ้โหดูดิโอ้ยโคตรเอาโคตรได้โคตรโดน ขอตัดเสียงไปหน่อยนะครับผมเสียงในเกมมันตีกันนะโอเคเนี่ยเห็นปะเอฟเฟกต์มันก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ฉูดฉาดมากมายแต่สวยดีนะครับผมเหมือนมอเตอร์คอร์สเลยนะครับผมขี่ใน map ก็อย่างนี้เลย พี่จะขี่เล่นไปเรื่อยนะครับผมขณะนี้เราอยู่ในการแรลลี่นะครับผมโอ้โหไม่ชำนาญเส้นทางสักเท่าไหร่ขอทางลัดหน่อยละกันถนนมีเราไม่วิ่งนะครับผมเราชอบลัดเลาะปีนเขานะครับผมมอเตอร์คอร์สต้องขึ้นเขาได้สบายอยู่แล้วดูด้วยโอ้โหแม่สาวน้อย airdrop มาส่งนะครับผมขนาดนี้พี่ขี่มายังไม่เจอคนเลยเว้ยคนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ โอเคลัดเลาะไปสักแป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาตลัดเลาะไปก่อนโอ้มันไม่มีคนจริงๆเฮ้ยบีบแกเรียกก็แล้วอะไรก็แล้วไม่มีนะครับผมคนไม่มันอยู่ไหนวะ อ่ะก็ถือว่าเอฟเฟกต์ไม่เท่าไหร่มากมายนะครับผมแต่ก็สวยเลย ระดับหนึ่งนะครับผมดูดิที่รถเยอะจอด แบบเปิดสักหนึ่งนัดได้ปะเปิดสักหนึ่งนัดได้ปะ ประมาณนี้นะครับผมก็ skin รถสวยนะครับผมบอกเลยสวยคือมันเปลี่ยนโมเดลที่พี่ชอบคือมันเปลี่ยนโมเดลนะครับถ้าไม่เปลี่ยนโมเดลเราก็ไม่เอาหรอกนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมเฮ้ย airdrop มาพอดีเดี๋ยวหาอะไรเล่นดิ ฟึบมาเสี่ยงดวงกันนะครับผมว่าเราจะนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์และ airdrop จะกระแทกหัวตายไหมครับผมมา เดี๋ยวเราเอาไอ้บอลตั้งไว้ให้มันกิ้งร่วงลงมาทับเรานะครับผมโอเค นั่งรอเลย สักแป๊บหนึ่งนะครับผมสักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว น้องว่ารอดหรือตายครับผม โอเค ลุ้นกันโอ้ หลวงปู่เข็มหลวงปู่เข็ม อ้าว กูรอดเฉย อ้าว สักตั้งไอ้วอดีอีก <laughs> เอ้าไม่ลงมาทับตายวะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ถือว่ารถสวยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับมอเตอร์คอร์สนะครับผมส่วนไอวอลก็ให้มันลอยอยู่อย่างนั้นแหละครับผมเท่ระเบิดระเบ้อเลยโอเคเจอคลิปต่อไปบอกเลย skin รถมอเตอร์ไซค์สวยนะครับผมอย่าลืมไปจัดกันนะครับผม